มาครับทุกคนกับ Calzone We Bare Bear ครับ
มาลองทำ Calzone เมนูพิซซ่า pocket ฉบับหมีหมีที่อร่อยถูกใจแบบนี้กันครับ
อืมอืมอร่อย
Let's get it ชื่อ Calzone อาจจะไม่ได้เป็นเมนูที่คุ้นหูมาก แต่หากเราบอกว่ามันคือพิซซ่าที่พับครึ่ง ทุกคนคงจะคิดออกกันนะครับ เมนูนี้มีที่มาจากเมืองนาโปลีอิตาลีเหมือนพิซซ่า ที่วิธีทำผมจะผสม dough ขึ้นมาจากน้ำอุ่นเกลือยีสต์กับแป้ง Typo O ผสมแป้งขนมปังนวดจนทุกอย่างขึ้นเป็น dough เข้ากันดีก็พักแป้งไว้สัก สิบห้า นาที เราก็จับเขามาคลึงปิดจบอีกที พร้อมใส่ถ้วยทาน้ำมันกันแห้งแล้วก็พัก dough ไว้อีก สี่ ชั่วโมง เพียงเท่านี้เขาก็จะฟูขึ้นมาแบบพร้อมใช้งานแล้วครับ การทำขนมปังหลักๆเนี่ยเราต้องรอให้เขาขึ้นฟูได้ที่นะ โดยหลังจากแบ่งแป้ง dough แล้วก็พักเขาไว้อีกสัก สี่สิบ นาทีด้วย เวลาเอามานวดให้เป็นแผ่นแป้งมันจะได้คลายตัวไม่ดีดกลับนะครับ มาถึงเวลาทำ Calzone ของเราล่ะ ราดซอสพิซซ่าลงไปนะครับ ตามด้วยชีสที่ผมจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าผสมเชดดาร์วางแฮมกลมลงไปตามการ์ตูนแล้วก็ดึงแป้งอีกด้านมาปิดทับ จีบปิดขอบเพื่อความสวยงามหน่อย เท่านี้ก็เหมือนเลยครับกะหรี่ปั๊บชัดๆ อยากเล่น ผมก็จะตั้งไฟเตาอบไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ องศาที่ก่อนอบก็ให้เราทาไข่ลงไปด้วยนะ ใส่เขาเข้าไปอบจับเวลาสัก ยี่สิบ นาที เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Calzone ออกมาแล้วครับ โอ้ยก่อนอบก็เหมือนกะหรี่ปั๊บหลังอบก็แอบคล้ายทุเรียน ลองหั่นเขาดูนะครับ ที่ตอนเปิดมาควันกับกลิ่นนี่คือหอมฟุ้งน่ากินสุดๆ แต่ส่วนตัวผมแอบเสียดายชีสอย่างน้อยไปหน่อย ก็ถ้าใครจะทำเนี่ยลองใส่ชีสเยอะๆ ดูเลยนะครับ
อืมอร่อย ผมเพิ่งเคยทำเหมือนกันนะ มันคือพิซซ่าเลยครับ แค่อยู่ในเวอร์ชันที่เราต้องพับเขาก็มาแล้วจีบเป็นกะหรี่ปั๊บอีกทีนึง มองมันผ่านเมื่อกี้มันก็แอบเหมือนทุเรียนอยู่ด้วยแหละ <laughs> ยังไงก็ไว้ไปลองทำตามกันดูได้แล้วกันที่คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ โชคดีฮะ